I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter. I
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็กลับมาอีกแล้วกับหนึ่งกล่องในวันนี้โดยที่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ไม่มีสคริปต์ไม่มี ว่าจะพูดอะไรก่อนไม่มีคิดไม่ได้ อะไรทั้งนั้นมาเลยครับแบบ เรียวๆกันเลยทุกคน มาดูไปพร้อมๆกันนะ ก็ตัวนี้ผมพีจาก Toxtoysshop นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ทางนี้ขึ้นให้ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ พอละเดี๋ยวเหนื่อย คิดว่าตัวนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นในโซเชียลกันมาบ้างนะว่า เปิดรับพีอะไรเงี้ย ท่านชา zeong นั่นเอง นี่นะผมซื้อจากผมพี่จาก Toxtoy นะ Toxtoysshop ก็เขาจะให้การ์ดมาด้วยเหมือนพี่เขาวาดเองด้วยนะ เหมือนแบบซื้อจนแบบสะสมครบกี่อันแล้วจะได้รางวัลของทางร้านทั้งอย่าง ดีๆผมแนะนำเลย นี่มาเห็นสัญลักษณ์นี้รู้เลยเอาเรื่อง
A few moments later.
ครับทุกคนก็มันเป็น หุ่น action figure จาก ค่ายจีนนะชื่อว่าเนี่ย ยีย่า04ก็มาจากอันนี้ครับ ที่โคตรปั่นคือผมว่าโลโก้มันรูปมันแบบ แปลกๆนะคิดเหมือนกันไหม ผมว่า มันต้องมีอะไรอ่ะผมว่ามันต้องมีอะไร สตูดิโอเนี่ยมันน่าสนใจนะ ต้องไปสแกนดูซะหน่อยละเดี๋ยวไปแกะดูเลยครับ
A few moments later.
ว้าวมาดูนะครับ โอ้ my god โคตรเท่อะทุกคน ตัวใหญ่อยู่นะ ก็ในกล่องที่ให้มาก็จะมี นี่นะมีมือเพิ่มมาให้อีก2คู่แล้วก็มีปืน มี มือวันทยาหัตถ์ นี่หัวแล้วก็เอ้ยผมว่าอันนี้แม่ง เจ๋งว่ะทุกคน มันคือแบบ หมวกของชาเว้ยแต่ว่าแม่ง ให้มาใส่ไว้กับเป็ด น่ารักอะ อ๋อวัสดุเป็นแบบยางๆนะทุกคนยางๆนะไม่ใช่เรซิน เนี่ย น่ารักว่ะอันนี้ไม่เห็นนะเนี่ยจำไม่ได้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ถอดมาปุ๊บเป็นหมวก แล้วเดี๋ยวก็ไปใส่กับหุ่น นี่ มันก็เป็นไซส์เดียวกับมันเป็นไซส์แบบ1:6อ่ะมันก็ไซส์เดียวกับพวกแบบยืนกับพวก hot toy อะไรอย่างเงี้ยได้เลย ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง เนี่ยเป็นชุดผ้าหมดเลย ชุดผ้าหมดเลย ข้อต่ออะไรก็ ปกติก็ดีนะทุกคนผมว่าดี หน้าผมว่าหน้าก็สวย ทดลองใส่หมวกเลยดีกว่า เนี่ย จุดขยับได้หมด action figure นะ นี่นะทุกคนวิธีก็ แกะหัวออกมาฮะ แล้วก็แกะ เอา แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป อย่างเฉียบ เรียบร้อย โคตรเฟี้ยว ชา
A few moments later.
มาแล้วก็มาดูภาพรวมกันอีกทีนะทุกคนว่า เขาให้อะไรมาบ้างก็ เนี่ยฮะจะมีปืนของชาปืนยาวๆ ตอนแรกนึกว่าไม้เท้าฮะ ก็คือเป็นปืนของชาสมัยก่อน แล้วก็มีมือมาให้อีก2คู่ เป็นมือ2คู่แล้วก็มีมือวันทยาหัตถ์ทำความเคารพท่านผู้บัญชาการนะทุกคน แล้วก็ เนี่ยผมชอบมาก มันเป็นเป็ดเว้ยที่แบบ เอาไว้ใส่ ผมของชาอีกอันหนึ่งไว้เปลี่ยนถ้าไม่ได้ใส่หมวก แต่เนี่ยเจ๋งดีคือเป็นการแบบ กลัวหัวมันว่างอ่ะวางหัวเฉยๆแล้วแบบน่าเกลียดเนี่ยแม่งวางบนเป็ดด้วยมันแบบน่ารักอ่ะ คือผมไม่รู้ว่าเป็ดมันแบบ มีสตอรี่อะไรในเรื่องวะไม่มีปะถ้ามีก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะผมไม่รู้เลย ผมซื้อเพราะว่าเอ้ยตัวมันใหญ่แล้วก็ราคามันดีอ่ะเนี่ย1,300 1,400เองอ่ะแล้วได้ชุดผ้าผมก็ โอเคมากเลย1:6ปกติ มันอาจจะแบบ1:6 2,000อะไรเงี้ยมันน่าจะได้แค่แบบ1:12เองนะ แต่เนี่ยพอมันเป็น1:6แล้วมัน1,000 กว่าบาทอ่ะผมเลยซื้อไว้ทุกคน และชุดผ้าด้วย ใครสนใจก็ลองไปถาม เพจ Toxtoy ดูนะว่ามีแบบเหลือบ้างเปล่าผมไม่แน่ใจนะใครอยากได้ก็ไปจัดกันเลยนะครับอันนี้ผมแบบผมพีเองเลยผมไม่ได้มีใครมาให้โฆษณาผม อยากเริ่มแบบทำแบบคลิป unbox อะไรอย่างนี้บ้างแบบคัดถ้าแบบ ไม่ได้มีงาน custom ไม่ได้มีงานประกวดก็แบบอาจจะไม่ค่อยได้ทำกันดั้ม ก็มีมา unbox ของเล่นที่พีไว้ให้ ทุกคนได้รับชม นะฮะก็วันนี้ประมาณนี้ สั้นๆเพราะมันไม่มีอะไรเลยครับทุกคน <laughs> ของ1,000 บาทมีของให้ประมาณนี้ก็ผมว่าก็คุ้มละ ยังไงก็ฝาก กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยครับเพื่อจะให้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไป งั้นก็จะทยอย unbox อีกลายหนึ่งที่ไม่ใช่กันดั้มผมก็จะมีลาย action figure แบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะ เป็นตัวแบบผมซื้อ ลายถ้าเป็นลาย action figure มันจะเป็นลายหนังอ่ะผมชอบซื้อตามตัวในหนัง Forrest Gump American Psycho อะไรเงี้ยหนังวินเทจที่ผมแบบหนังเก่าๆที่ผมชอบอะไรเงี้ยหนังใหม่ๆก็มีแบบสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่มา ก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากกันด้วยครับวันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากๆครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า วู้ฮู้
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work like I got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.